เอาละครับ สวัสดีไทยแลนด์นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม ARK นะครับผม EP นี้เนี่ยเรามีนัดนะครับเล่นเจ้าตัว Reaper กันนะครับเรียกได้ว่ามันไม่ใช่ชื่อ Reaper นะครับมันชื่อว่า Venator นะครับก็ คล้ายๆ Reaper เลยนะจะเปลี่ยนชื่อแค่นี้เองนะครับไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนทำไมนะครับแล้วก็เรามาดูความสามารถเลยดีกว่านะครับโอเค เริ่มจากตะขาบตัวนี้เลยกดตัว C ดูแล้วกันว่ามีความสามารถพิเศษอะไร อ๋อแลบลิ้นนะครับปกติเนี่ย Reaper เนี่ยจะเป็นท่าหมุนตัวนะครับแล้วก็เจ้าตะขาบตัวนี้เนี่ยมันไม่สนใจเราด้วยนะครับ <laughs> ทำไมไม่สนใจเราเนี่ยมันน่าจะกลัวเรามากกว่านะครับ คลิกขวานะครับก็จะคำรามนะครับแล้วก็จะมีน้ำลายออกปากแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายก็กัดธรรมดาเนาะก็วงในการกัดนะครับก็จะแคบหน่อยนะครับก็พอดีปากของมันแหละก็ค่อนข้างที่จะโอเคตรงนู้นมีโรโดเล็กซี่นะครับก็ damage ไม่น่าจะถึงมั้ง เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันว่า damage ถึงหรือเปล่า ตอนนี้ damage 160,000นะครับเดี๋ยว up ไปเยอะๆเลยแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเวลก่อนเดี๋ยวค่อยไปฆ่าเจ้าโดโดเล็กตรงนู้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์นะครับที่ save ไว้เมื่อตอนนู้นนะครับเดี๋ยวมาเวลหาตัวง่ายๆแบบเวลดีกว่านะครับ จะได้แบบสู้มันไหวอยู่ โอเคไม่ป่องข้างหน้าเลยแล้วกันเนาะ มานี่เร็วไม่ให้ฆ่าหน่อยเร็ว กัดไป นี่อะไรเนี่ยมดเหรอนี่ มดก็ไม่เว้นแถวนี้มีตัวอะไรให้ฆ่าปะเนี่ย ทำไมทะเลทรายมันดูโล่งๆแปลกๆวะ ปกติไดโนเสาร์อุ้ยไม่โล่งแล้ว <laughs> โอ้ยไปฆ่าหนอนดีกว่าโอเคหนอนก็น่าจะอยู่แถวนี้นะครับไม่น่า อ๋ออันนี้คือมันมีอยู่แล้วนะครับก็คือเรา save ไว้นะครับก่อนที่มันจะตายนั่นเองนะครับมันก็เลยมาเกิดแบบนี้นะครับ ไม่มีทางที่ จะฆ่ามันได้นะครับแต่ก็ฆ่ามันได้นะครับงงไหมล่ะ <laughs> จะพูดวกไปวนมาทำไมเกิดมาทำไมให้หนอน ตายไปเกิดมาก็ตาย ลองลิ้นจิ้มหน่อยลิ้นจิ้มหน่อยเป็นไงล่ะ ปกติเนี่ยถ้าลิ้นจิ้มนะครับมันก็จะสามารถนะครับผมเห็นในภาพนะมันก็จะแทงพวกไดโนเสาร์เนี่ยติดปากมาเลยนะครับเนี่ย แต่ทำไมมัน damage มันน่าจะแรงไปนะผมว่ามันคงไม่ติดหรอกมันตายซะมากกว่านะครับคือแบบว่าลิ้นเนี่ยมันสามารถแทงได้แล้วก็แบบจิ้มติดปากเลยเอา stamina หมดเหรอ เดี๋ยวอัพ stamina ไปสักหน่อยแล้วกันโอเคเอา speed ไปสักเท่าไหร่500ประมาณนี้กำลังดีนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็น damage เลยแล้วก็เลือดสักหน่อย โอเคครับเวลก็ยังไม่ตันเลยนะ โอเค ประมาณนี้แหละโอเคอยู่ เคลื่อนที่ก็ไวหน่อยแมลงน้ำตาย นี่มีหนอนนี่ใช่ไหม ฟังเสียงก่อนนี่ไงหลัง ก็ว่าเสียงอะไรฮะ มีอีกเหมือนจะมีอีก มีปะเนี่ย ฮัลโหล ฟังดีๆก่อนฟังเสียงฟังเสียง ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวข้าแมงป่องตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวลองเอาไปลงน้ำดูแล้วกันนะครับว่ามีความสามารถในการว่ายน้ำหรือเปล่า เฮ้ยทำไมแกะมันเยอะจังวะ นี่ตาย อย่าไปกัดโดนแกะนะเว้ยถึงตายเลยนะเว้ยเอง <laughs> เองมันแค่ไดโนเสาร์กระจอกนะริปเปอร์ เรียกมันริปเปอร์แล้วกันเนาะง่ายดีจำง่ายดีนะครับ แมงป่อง แมงป่องอ๋อแมงป่อง คำรามไปดู ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับถ้าคำราม กัดไป แล้วก็ตั๊กแตนตำข้าวตรงนี้ตาย ลงน้ำดู มีความสามารถโอ้โหไม่มีเลยนะครับความสามารถในการว่ายน้ำ มีตัวอะไรพี่ฆ่าไหมเนี่ยแถวนี้ฮัลโหล มาหน่อยเร็ว ชนต้นไม้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ <laughs> ชนต้นไม้ไม่ล้มนะครับสำหรับริปเปอร์ แต่ริปเปอร์ใน Evolution นี่ชนล้มปะเนี่ยผมไม่แน่ใจ ไม่น่าจะล้มมั้งหรือว่าล้ม ลืมไปแล้วนะครับ <laughs> ก็สำหรับ map Evolution นะครับผมก็จะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะว่า map มันมืดๆยังไงไม่รู้รู้สึกว่าไม่สนุกเลยนะครับไม่รู้ว่าซื้อมาให้เสียตังค์เปล่าทำไม <laughs> นะเราก็โง่เนาะ ใช่ไหมฮะมี mod ให้ลงก็ไม่ลงจะไปเสียตังค์ซื้อมาทำไมฮะไอ้ โง่ไอ้คิกโง่เอ้ยนะ ก็สำหรับผมนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักชื่อผมเนาะผมมีชื่อว่าคลิกนะครับนะก็คลิกเมาส์อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับชื่อผมนะโอ้แมงป่องหู ไม่ไหวเหรอเนี่ย เฮ้ย damage ทำไมเราไม่พออ่ะโอ้ยหนอน กัดหนอนก่อนแล้วกันโอเค ก็มีตัวหนึ่งเดี๋ยวผมว่าจะพูดอะไรผมลืมไปแล้วเนี่ยโอเคผมมีชื่อว่าคลิกนะครับก็ ทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับว่าผมเป็นใครนะครับนะอย่ารู้ลึกกว่านี้เลยนะครับรู้ว่าผมชื่อคลิกก็พอนะ <laughs> โอเคครับผมก็ เดี๋ยวอัพ damage ไปเลยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะสู้มันได้หรือเปล่า ลองอีกทีไหมคุณผู้ชมมา กัดไป โอ้โหโดนมันแลกมาว่ะ แลบลิ้นไปโหไม่เป็นไรเลยอ่ะ นี่เป็นไงล่ะ ตายดิโอ้โห ไม่ซ้ำโอ้โหสลบสวยแล้วชีฟด้วย เอาไงริปเปอร์เราสามารถใช้ปืนนี้ยิงได้ปะเนี่ย เฮ้ย มานี่มา เอาแล้วไงคุณผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวมาแป๊บนึง โอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแกะเหรอ ทำไมมันแหลกวะเนี่ยไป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  หวังว่า Reaper เราคงไม่ตายนะครับเพราะว่า damage แมงป่องมันก็เบามาก เร็ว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  บ้านเราอยู่ไหนโอ้โหอยู่นู่นเลย เราไม่น่าไปเล่นกับมันเลยลืมดูค่าสลบด้วย ให้ตายสิ ไม่ได้แล้วอย่างงี้ เร็ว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 เอาใครไปดี เอาลิงไปดีกว่ากอริลล่ามา เพิ่ง up speed ไปเมื่อกี้เอง <laughs> แอบมา up นะครับโอเค ไป ไป กระโดดมาเลยไวหน่อย แถวนี้แถวนี้แถวนี้อยู่แถวนี้แหละนี่ไงใช่ป่ะเนี่ย อ๋อหายไปไหนแล้ว มีแกะนี่ไงนี่ไง ตื่นแล้วโอเค เป็นไงบ้างริปเปอร์ เอาทำไมมันตื่นเฉยวะ <laughs> ก็ริปเปอร์ตัวนี้ก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนาะตัวเล็กๆจิ๋วๆน่ารักน่ารักนะครับ damage มันก็200,000 ฝ่านะผมว่า มันไม่เท่าไหร่นะเนี่ย โอเค เอาลิงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยว passive มันไว้นะครับตัวนี้ก็โหดมากเลยนะครับสำหรับกอริลลาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถมันเลยดีกว่านะครับ มีอะไรบ้างมีชกลงพื้นเนาะแล้วก็ท่าทุบแล้วก็เป็นการหมุนติ้วนะครับหมุนติ้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นริปเปอร์กันต่อนะครับหรือว่าใครอยากให้เล่นลิงบ้างนะครับนะก็บอกกันมาเดี๋ยวผมเล่นลิงเลยแล้วกันเนาะนะ จะได้แบบไม่เสียเวลานะครับสำหรับริปเปอร์นี่ก็ หากมันไม่โหดจริงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับเปลี่ยนไปเล่นลิงเอาลิงไปบู๊ดีกว่าเนาะ โอเค อันนี้เอากระดูกเหรอ <laughs> ไอเราก็นึกว่างู คำรามเพื่อ <laughs> เราขอตั้งชื่อท่าคำรามเพื่อนะครับนะ นี่คำรามเพื่ออะไร แล้วก็หนอนหนอนหนอนอยู่ในหนอน นี่ไงข้างหน้าข้างหน้า ใช่ไหมเห็นมันกระพริบกระพริบอยู่ อ้าวนี่มันหลอกลวงผู้บริโภคโอเคข้างหน้านี้นี่ของจริงเดี๋ยวเราลองแลบลิ้นใส่ มาโผล่ขึ้นมา แลบลิ้นใส่ <laughs> พลังลิ้นนี่ใครได้เป็นผัวนี่ สุดยอดเลยนะคุณผู้หญิง <laughs> เราพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ยนะครับลิ้นเจ้าริปเปอร์นี่แข็งแกร่งมากเลย นี่ดูซากโครงกระดูกตรงนี้ซะก่อนนะครับมันคือซากโครงกระดูกของตัวอะไรเนี่ย ถ้าผมเดาไม่ผิดนะมันน่าจะเป็นบอนโต้นะหรือว่าคอยาวนั่นเอง ก็น่าจะใช่นะแต่มันเป็นซากที่ใหญ่มากเลยนะ เนี่ยใครรู้ว่าซากของอะไรก็เดาๆมาทายๆมานะครับว่ามันคือซากของอะไร <laughs> โอ้โหสุดยอดดูทำแต่ละแบบแต่ละแบบนะแล้วนี่ก็โครงกระดูกของตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหเป็นปล้องเป็นปล้องเลยนะ สุดยอด โอเค มาเรามาลองดูนะครับว่าจะสามารถโค่นโดโดเร็กเป็นโพรมตัวนี้ได้หรือเปล่า วิ่งเข้ามาเลยโอ้โห โอ้ เอาตายเหรอ <laughs> กัดประมาณ 2-3 ทีนะครับก็ตายเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นลิงกันเลยดีกว่าเนาะโอเคไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยววิ่งไปเลยแล้วกันข้ามาแล้ว กระโดดใส่หลังเลย ปึ๊บชุบอึ๊บ โอเคขึ้นลิงเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อน ปิดสิปิดสิโอเคปิดแล้ว มา นี่แหละมัน โคตรมันเลยนะครับโอ้โหเสียงแบบเร้าใจมากเสียงตึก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  มาสู้กันหน่อย มาพี่ เนี่ย แหมมีเล่นตลกกันด้วย <laughs> เฮ้ยพี่ทำอะไรของพี่เนี่ยฮะ พี่ผมให้ตี บอกให้ตีไง <laughs> มาเล่นตลกอะไรวะเนี่ย มามีตัวอะไรให้ฆ่าหรือเปล่า ตรงนี้มีอะไรเนี่ยมันติดอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ ไปวิ่งไปต่อ นี่เนี่ยเฮ้ยมีบอสหมี ตัวนี้สู้ได้หรือเปล่าเนี่ย สบายมากเลยตัวนี้ฟาร์มเนื้อไม่ได้นะครับอ๋อฟาร์มได้เหรอโอเคได้อยู่ มาพี่ ผมให้เปิดเลยเนี่ยไม่เอาเหรอไม่เอาผมเอานะ <laughs> โอ้โห โคตรแรง ไม่รู้ว่าจะไฟกับฮาร์ปี้บอสได้หรือเปล่านะลองดูไหมคุณผู้ชม ลองดูไหม <laughs> ไม่อยากจะลองเลยมาขี้เกียจเล่นใหม่ ลองดูไหมคุณผู้ชมลองกับเจ้าฮาร์ปี้บอสดูไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกัน damage อยู่ที่อะไรเนี่ย8 ล้านไม่น่าจะไหวนะครับเพราะว่า โดโดเล็กนะครับไอสีแดงตัวนี้นะครับ damage 15 ล้านนี่ ยัง ไม่ค่อยตายเลยอะ ไอตัวนี้8 ล้านไม่ไหวแน่นอน พระลาเซอร์ มา คล้ายหมดเลยตรงนี้กระโดดไปเลย โอ้โหกระโดดโคตรสูง มันลิงเทพชัดๆเลย โอเค มาทางด้านนี้ดูนะครับมีตัวอะไรใหม่ๆให้จับบ้างหรือเปล่าโว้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 เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ น่าจะเป็น แรปเตอร์นะครับ <laughs> หมีตายเป็นเบือเลย วันนี้มาจับเป็น bone raptor ดีไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามี bone raptor อยู่หรือเปล่า ข้างหน้านี่มีอโลซอรัสนะครับ ตาย bone raptor ส่วนมากก็จะอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวหาดูก่อนเนาะ นี่อะไรเนี่ยเขียวๆ เสือ เฮ้ย ไอตัวนี้ อ๋อ ไอตัวนี้ผมได้จับไว้นะครับ ก็คือ ไอมนุษย์หมาป่านะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้ามันกันเป็นมนุษย์หมาป่า มนุษย์จิ้งจอกนะครับ <laughs> เป็นพันธุ์ชิบะเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ผมได้อัดคลิปไปเนาะ ก็ตอนจับนะครับ แต่ไฟล์คลิปเนี่ยมันเสียนะครับ ก็เลยตัดทิ้งไปนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมดู โอเค วันนี้เอาลิงไว้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราลองเล่นพี่คนนี้ดูแล้วกันว่าจะโหดเท่าไหร่เลเวล 111 นะครับ เดี๋ยวอัพ damage ไปแล้วกันเนาะ โอเค ไม่รู้ว่าจะตามเรามาทันหรือเปล่า โอเค มาเลยพี่ ก็จะถือ torch นะครับ หรือว่าคบเพลิงนั่นเองนะครับ แล้วก็หน้าตาของมันก็จะเป็นหมาชิบะนะครับ แล้วก็คล้ายๆเราแหละนะครับ แต่กล้ามนี่สุดยอดเลยนะ สาวๆนี่มีอะไรก็ช่างเถอะนะ ผมนึกไม่ออก <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ค่า sabertooth ตรงนี้ดู โอเค มันกัดผมแล้ว โอ้โห มันใช้คบเพลิงนะครับ ฟาดไปที่ตูดทีนึงนะครับ ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก มา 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 เอาไฟกันหน่อย โอ้โห สุดยอด ผมไม่เห็นฉากตอนมันสู้เลยว่ะ แล้วก็ ข้างหน้านั้นตัวอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะให้มันฆ่าไอ้ sheep ตัวนี้ดีกว่า นี่ sheep สามเขา มันมีด้วยเนี่ย sheep สามเขา มันไม่ทำอะไรเราด้วย ฮัลโหล ปล่อยมันทีนึง โอ้โห โอ้โห ปิวเลย <laughs> แล้วก็จะมีรอยรูปฟันนะครับ ก็ลดเลือดเราไปทีละนิดทีละนิดเนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ผมเห็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็น โบนนะครับ นี่ไง ตายแล้วเหรอ ตัวอะไรกัดอยู่เนี่ย เฮ้ย นี่มัน shooter นี่ว่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะจับ shooter แล้วกันนะครับ เดี๋ยว stop มันไว้ก่อน แล้วก็ passive ไว้นะครับ ไม่รู้ว่าธนูเนี่ยจะสามารถยิง shooter ได้เปล่า เพราะว่าเจ้า shooter เนี่ยมันเป็นคนนะครับ แล้วก็ใส่หน้าไม้ไว้ นี่ไง ยิงมันนิ่มๆเลยแล้วกันเนาะ โอเค แทงให้พี่หน่อยนะ เดี๋ยวพี่ขอยิงแป๊บ ไม่รู้ว่าต้องยิงกี่ดอกนะครับ ดูหน้าตาของมันก็จะเป็นใส่หมวก pirate นะครับ หรือว่าหมวกโจรสลัด ค่อนข้างที่จะเท่เลย มา <laughs> มันยิงรัวมากเลยนะ ไอ้นี่ก็ร้องเป็นจังหวะดนตรีเลย สลบสิพี่ครับสลบให้ผมหน่อย ก็ รู้สึกว่าจะสลบยากมากเลยเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปแทงเลยดีไหม โอเค วิ่งเข้าไปแทงข้างหลังนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่ขอแทงหน่อย โอเคหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีพี่หนีพี่หนีพี่อย่าหนีผมนี่พี่ขอแทงหน่อยนี่ไง สลบนะครับ <laughs> เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรโอเคแมลง ผมไม่มีตัวอะไรแถวนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่เนื้อปิ้งนะครับให้มันก่อนแล้วกันเนาะ โอเคระหว่างนี้ก็รอนะครับตรงนี้มีม้าด้วย ก็ เดี๋ยวใครอยากให้จับม้าด้วยก็บอกมาด้วยแล้วกันเพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะมีม้าธาตุแสงอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ไอคนอยู่ตรงไหนเนี่ย มันชื่อว่าชูเตอร์เนาะเจ้าตัวนี้ แล้วก็จิงโจ้เนี่ยเหมือนเขาจะอัปเดตมาใหม่ให้มันมีกระเป๋าหน้าท้องนะครับสังเกตนี่ก็จะมีตัวเล็กๆน้อยๆนะครับเข้าไปในกระเป๋าหน้าท้องได้ไม่ใช่หรอ มันต้องจับยังไงวะเนี่ยจิงโจ้เนี่ยผมไม่รู้นะ ลืมไปแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นสกอตเอิร์ธนานเลย เดี๋ยวใส่เป็นทางด้านเบอร์รี่ไปดู เบอร์รี่ผมมีปะเนี่ยอัลโหลเบอร์รี่โอ้โหเบอร์รี่ไม่มีหรอ อะไรมี มันกินมั้ยน่ะกินเบอร์รี่ไหมเอาไม่กินเหรอแต่ว่าจะกินพวกเมล็ด ไปดูก่อนแล้วกัน อ้าว มีอาการแหลกๆนะครับน่วงๆ มันเป็นอะไรของมันวะตั้งแต่ลงเกมใหม่ อันนี้ก็เปิดจังเนี่ยแค่จะเก็บพืชผักก็เปิดจังเนี่ยโอ้โห โอเคลองใส่เป็นพวกเมล็ดดูมีปะเนี่ยพวกซีดพวกอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงนี่ไง กินปะเนี่ย ไม่กินเหรอ มันกินอะไรวะ ดอกไม้ เห็ดมีปะเนี่ย พวกซีดพวกนี้ใส่ไปให้หมดเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวกินทราย กินสเปซี่เอ็กกินอะไรเนี่ย <laughs> อ้าวตื่นเฉยเลย <laughs> ใส่มั่วนะเนี่ย โอเค โอเคนะครับต้องใช้ที่ขี่ด้วยเนาะแล้วก็เป็นยังไงบ้างเนี่ยมัน ใส่อะไรบ้างเนี่ยมันมี costume นะครับแล้วก็มีที่ขี่แต่ไม่รู้ว่าจะใส่พวกตัวเล็กๆในกระเป๋าหน้าท้องมันยังไงนะเดี๋ยวก็ไปศึกษากันนะครับเดี๋ยว EP หน้าอาจจะได้เล่นเจ้าจิงโจ้ตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้เจ้าชูเตอร์เป็นไงบ้าง ค่า tame ขึ้นช้ามากเลยชูเตอร์ ยังไงวะเนี่ย เราต้องใช้ยาเราน่าจะหมดแล้วนะครับต้องไป craft ใหม่อะดิมานี่มาอยู่กับลิงนี่มาที่ปลอดภัยกันดีกว่า ลิงอยู่นู้นเลยมานี่เราก็วิ่งค่อนข้างที่จะไวนะนี่ speed ผม200นิดๆนะครับก็วิ่งไวมากสำหรับจิงโจ้ตัวนี้ โอเคมาอยู่กับลิงนี่มา เดี๋ยวก็จะมาเล่น EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับจิงโจ้ตัวนี้เล่นรวมๆไปแม่งเลยทั้งหมดทั้งโพมนะครับ ตรงนี้มีอะไรเนี่ยเสือ เลเวล500กว่าเลยนะน่าจะได้มาก อุ้ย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 นี่มันหมาอะไรเนี่ยโอ้โห ตายห่าแล้วจิงโจ้กู ทำดีมาแทบตาย พี่มาฆ่าทำไม เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวอันตรายอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้เราผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ย นี่ไง ขอทุบหน่อยพี่ตรงนี้โอ้โห แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถ summon ไอ้พวกนี้ได้นะครับเนี่ยเป็นพวกนาเดียแล้วก็อโลตัวเล็กพวกนี้นะครับ ว่ะค่อนข้างที่จะโอเคนะ แต่มันจะจับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมว่าไม่น่าจะได้เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราขี่ลิงไปหาเจ้าชูเตอร์เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราขี่ดิพี่เอา ผมจะขี่พี่ยังไงเนี่ยพี่ไม่ขึ้นให้ผมขี่เนี่ยฮะ โอเค ไป ตรงนี้ตายเฮ้ยเกือบแล้วเนี่ย ไอเราก็นึกว่าจะโดนชูเตอร์ เอาไปไหนแล้วอ๋อนอนนิ่งอยู่นี่เอง โอเค ใส่เข้าไป เอา ทำไมไม่กินนะพี่ลืมกด E นะครับ เฮ้ยพี่จัดการเร็ว โอ้โห สุดยอด ทำไมหน้าตาพี่เหมือนไปโดนผึ้งต่อยที่ไหนมา <laughs> ทำไมหน้าพี่บวมๆแปลกๆแล้วก็ตรงนู้นมีตัวอะไรเนี่ยก้อนหินแตกเลยมานี่มา ทำไมไม่ตามเรามาล่ะปกติจับได้มันก็จะตามเรามาไม่ใช่เหรอ มานี่มาพี่ โอ้โห มาเลยวะเนี่ยทำไมมันสวยจังเดี๋ยว ตบ โอเค passive โอเค passive แล้วนะจ๊ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันคือหมาอะไรทำไมมันสวยจังเป็น sheep นะครับไม่ได้ sheep ต้องให้กอริลลาฆ่ามันสวยมากนะครับเจ้าหมาตัวนี้สวยสุดๆเลย โอ้โห มันน่าจะทำให้จับได้เนาะพวก sheep เนี่ย สวยสุดๆนะครับสวยแบบไม่บรรยะบรรยัง เอา <laughs> พี่จะเดินวนหาป้าพี่นะ <laughs> มาพี่ ตามมาชูเตอร์ แล้วก็พี่ ชิบะตามมาแล้วกันมา เดี๋ยวเร็วหน่อย เดี๋ยว up damage ให้พี่ชูเตอร์ก่อนละกันแล้วก็ up damage ไปนะครับไปลุยกัน2คนนะครับ มา ก็ได้มีลูกน้องนะครับจำนวน2นาย เป็นทหารร่วมศึกร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ กินข้าวหม้อเดียวกัน ขี้ยังขี้โถเดียวกันเลยมาเร็วพี่ <laughs> โอ้โห กูกดคำหน้าไม่ได้ <laughs> นี่โดนต่อยมากี่ลังแล้วเนี่ยผึ้งเนี่ยฮะ เดี๋ยวมีตัวอะไรให้เราฆ่าปะเนี่ย ฮัลโหลแถวนี้ไม่มีอะไรเหรอครับ นี่ไงม้า ฆ่ามาได้ปะเนี่ย สั่งให้ฆ่าม้าดู เอาฆ่าสิเนี่ยมันบั๊กอะไรของมันนะ เฮ้ยไอ้นกตัวนี้อันตราย ยิงมันก่อนแล้วกันเอา snipe ยิงดีกว่า sniper ยิงเลยไม่แน่ หนีเลยตายไม่ใช่หนี <laughs> กระเด็นตายนะครับโอเคตอนนี้ ลุงคนนี้ อัพยังไม่ได้เนี่ย speed เดินช้าชิบหาย มาตรงนี้เลยกันนะครับ ไม่มีตัวอะไรโหดเลยเนี่ย เราอยากฆ่าแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยข้างหน้ามีประเด็นเตรียมตัวเร็ว เราต้องใส่พวกธนูให้มันปะลองใส่เป็นลูกดอกยาสลบให้มันดูไหม เรามีปะเนี่ยลูกดอกยาสลบ ไม่มีนะครับนี่ไงมี2อัน <laughs> โอเคแล้วก็ up speed ให้พี่เขาเลยเนาะ ลุงตามมาเร็ว มาฆ่าเสือเร็วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย ฆ่าหน่อย เดี๋ยวให้พี่ชิบะนี่ เดี๋ยวมันมาแล้วโอ้โห เดี๋ยวให้ชิบะตัวนี้นะครับเดี๋ยว passive มันก่อน โอเค passive เรียบร้อยนะครับ นี่แมงป่องตรงนี้มา ให้มันกัดเราก่อน อ้าว เรา passive มันแล้วไม่ใช่หรอ พี่จะมาตีทำไมครับพี่ ตรงนี้อ๋ออันนี้ดอกไม้ <laughs> ไม่เกี่ยว ข้างล่างนี้ตัวอันตรายเพียบเลยลองดูแล้วกัน เร็วเร็วเร็วคุณลุงตามมา ไอเสือตัวนี้สู้พวกนกไม่ได้ นี่ไงเขายิงอยู่นะครับนี่เห็นไหม เขายิงอยู่เมื่อกี้ เป็นไงบ้างเดี๋ยวผมจะโดดใส่ฝูงอาเจนเลยแล้วกัน โหนี่มันลุมสกรรมอะไรกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมว่าเอาไอ้ตัวนี้ไปเก็บก่อนแล้วกันโอเค เดี๋ยวไปแค่คุณลุงคนนี้ดีกว่าไปอันนี้มา เสียงอะไรเนี่ย โทนี่ดากอนตรงนี้เลยแล้วกัน มายิงเข็มมา โอ้โห เมื่อกี้ดูไม่ทันว่ะเอาใหม่คัด <laughs> นี่เลยเดี๋ยวให้มันฆ่าตัวนี้ก่อนแล้วกันมานี่ เดี๋ยว พี่ยิงเขาแล้วทำไมพี่เลือดลดล่ะครับพี่ เอ้างง <laughs> อะไรของแม่มวะ มานี่มา กระโดดมาเร็ว เอา เหมือนลุงแกจะอื่นๆนะ เอา หายไปเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ลุงหายไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยว แล้วอยู่ก็หายไปอะไรวะอะไรของลุงเขาวะหมดเวลาแล้วเหรอหมดเวลาเล่นแล้วเหรออะไรประมาณนี้ปะ <laughs> เอาเดี๋ยว ใครมาตายตรงนี้ มีของอะไรปะเนี่ยมี Magic Potion นะครับแล้วก็เอาไม้หมดเลยกันของดีๆทั้งนั้นเลย มีปะเนี่ย ลุง <laughs> อะไรวะเนี่ยลุงแกหายไปเลยนะครับ หายไปไหนของลุงวะตกลงเขาตรงนี้ปะเนี่ย ลงเขาตรงนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวลุงแกหายไปไหนเนี่ย ไอ้ลุง ไม่เอาสิอย่าเล่นแบบนี้ฮัลโหล อ๋ออยู่นี้อยู่นี้แหมเมื่อกี้เราลืมเปิดชื่อเอ้าสลบเหรอไอตัวนี้มันทำค่าสลบได้เหรอ หรือว่า ตอนยิงไอ้เจ้าตัวนี้นะครับแล้วลูกดอกยาสลบที่เราใส่ไปเนี่ยมันสะท้อนแล้วก็โดนลุง ประมาณนี้ปะ ถ้าผมเดาไม่ผิด <laughs> ลุงเอ๋ย ทำไมลุงทำกับผมแบบนี้เนี่ยผมกะจะเล่นลุงแบบนานๆนะเนี่ยไม่เป็นไร คุณลุงครับ <laughs> คุณลุงตื่นได้แล้วครับผมจะปิดคลิป <laughs> โอเคปิดมันแม่งทั้งอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะสนุกพอแล้วนะครับไว้เจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์คนละไลค์แล้วกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิปหน่อยนะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับก็ EP หน้าเนี่ยเราจะไปเล่นตัวอะไรนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันเนาะลุ้นๆหน่อยนะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่ผมจบคลิปแล้วนะลุง ลุงยังไม่ตื่นอีกเหรอ แหม ถ้าหลับสนิทแบบนี้นะแหมถ้าเป็นชีวิตจริงนี่จับแก้ผ้าในห้อยเสาไฟฟ้าแล้วเนี่ย โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย